การงานอาจจะเกิดปัญหาหรือความไม่ราบรื่นเกิดขึ้น ยังเป็นเดือนที่คุณยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ ในเรื่องของการงานการเงินอาจจะหมุนค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร แต่การงานก็จะเข้าอย่างหนาแน่น โชคลาภก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน หลังจากวันที่ 30 ไปแล้ว ผู้ใหญ่จะให้คุณการงานการเงินความสำเร็จโชคลาภของคุณจะเกิดขึ้นแบบเต็มที่ สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์จะมาพูดถึงดวงประจำเดือนเมษายนปี 2567 หรือเรียกว่าดวงของปีใหม่ไทย ในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีดวงดาวหลาย ๆ ดวง และดวงดาวที่สำคัญที่สุดสำหรับดวงเมืองและดวงประเทศที่จะย้ายข้ามและเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนเมษายนนี้ หรือเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น การเริ่มต้นที่ดวงดาวได้โยกย้ายในช่วงของปีนี้อาจารย์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับหลาย ๆ คนที่เกิดในหลาย ๆ ลัคนาราศีนะครับ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ปีใหม่ไทย หรือเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ที่คนหลาย ๆ คนจะพูดถึงว่าให้เลยปีใหม่ไทยไปก่อน ดวงของคนจะถูกเปลี่ยนแปลง และถูกขับเคลื่อนย้ายราศีกันหลาย ๆ ดวงเลย การที่เราจะรู้ดวงในจุดเกิดของเรา การที่เราจะดูดวงได้อย่างแม่นยำเราต้องรู้ในเรื่องหลักของตัวเลขและดวงดาว และการที่เราจะรู้ดวงแบบละเอียดเราต้องรู้วันที่เกิดเดือนเกิดพ.ศ.เกิด และเวลาเกิดอย่างชัดเจน เพื่อให้ทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เพราะการดูดวงถ้าเราทราบถึงลัคนาราศีเกิด การดูดวงนั้นจะเกิดความแม่นยำสูงมาก แต่ถ้าเราไม่ทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิด การดูดวงนั้นอาจจะพลาดได้ และการดูดวงในจุดเกิดจะทราบถึงการที่ดวงดาวย้ายราศีแบบนี้ มีผลกระทบและส่งอิทธิพลอย่างไรบ้างกับลัคนาราศีเกิดของตัวคุณเองนะครับ ในช่วงที่ดาวโยกย้ายแบบนี้ ดวงของทุกคนจะถูกเปลี่ยนแปลงไป บางคนก็ดีขึ้น หรือบางคนก็อาจจะแย่ลง ก็ขึ้นอยู่กับดวงดาวที่โยกย้าย และดวงดาวที่ตั้งรับในจุดเกิดของแต่ละคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภซึ่งเป็นดวงประจำเดือนเมษายนปี 2567 การที่ดวงดาวหลาย ๆ ดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนเมษายนหรือปีใหม่ไทย จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเรามาดูดาวดวงแรกเลยนะครับ ดาวดวงแรกนั่นคือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เมษายน ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในราศีกุมนะครับ ในเรือนของราศีกุมนั้นซึ่งเป็นเรือนกัมมะหรือการงาน การที่ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในเรือนการงาน ถือว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภจะมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงาน มีความตั้งใจในเรื่องของการทำงาน แต่ การที่ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในราศีกุมตรงนั้นในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 อยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเสี้ยนศัตรูกัน เพราะฉะนั้นการงานนั้นอาจจะเกิดในเรื่องของปัญหา เกิดความขัดแย้ง เกิดในเรื่องของปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังและวางแผนในเรื่องของการงานให้เป็นอย่างดีในช่วง 2 วันแรกของเดือนเมษายน หลังจากวันที่ 2 ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุด ดาวพระศุกร์เดินแข็งแรงอยู่ในเรือนลาภะหรือโชคลาภ การที่ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะอยู่กับดาวพระราหู อาจารย์มองว่าการที่ดาวพระราหูดาวพระศุกร์อยู่ด้วยกัน ก็ยังเกิดในเรื่องของปัญหาอยู่บ้าง แต่การงานก็จะเข้าอย่างหนาแน่นนะครับ การที่ดาวพระราหูอยู่กับดาวพระศุกร์แบบนี้ จะต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ดาวการงานจะเข้ามาอย่างหนาแน่น เราต้องควบคุมในเรื่องของการบริหารจัดการและการวางแผนให้เป็นอย่างดี คนที่ตกงานหรือคนที่ไม่มีงานทำช่วงนี้เป็นช่วงเกณฑ์ชะตาที่ดี เพราะดาวศุกร์เดินแข็งแรง แล้วอยู่กับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการงานด้วยนะครับ ต่อไปดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 13 เมษายน ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีน การที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีมีนในเรือนลาภะหรือโชคลาภจะทำให้มีแสงสว่างในเรื่องของการงาน มีแสงสว่างในเรื่องของโชคลาภแล้วอยู่กับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำจุดเกิดของคุณด้วย เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 เมษายน ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตรงนั้นก็ถือว่าให้แสงสว่างในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี หลังจากวันที่ 13 เมษายน ในเวลา 22:18 น.ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพเรือนวินาศ ดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ แต่ไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นลาภะเขาเรียกว่าดีในเสียและเสียในดี เพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์ไปสถิตอยู่ในตำแหน่งที่เสียแต่ให้คุณค่าที่ดี โชคลาภก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับ เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระเกตนะครับ ดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในเรือนการงาน ย้ายในวันที่ 22 เมษายน ปี 2567 ย้ายในเวลา 14:46 น.ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่เรือนการงานไปอยู่กับดาวพระเสาร์ภพเรือนสุภะคุณจะมีทั้งความสุขความสำเร็จทางด้านการงาน และในหลาย ๆ เรื่องคุณจะประสบความสำเร็จสูงมากเพราะดาวพระเกตให้คุณนะครับ เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในราศีกุม ดาวพระอังคารเป็นภพเรือนวินาศอยู่ในราศีกุมอาจารย์มองว่า ดาวพระอังคารเป็นวินาศอยู่ในเรือนการงานแบบนี้ แล้วอยู่กับดาวพระเสาร์ด้วย การงานอาจจะเกิดปัญหาหรือความไม่ราบรื่นเกิดขึ้น เดี๋ยววันที่ 23 เมษายน 2567 ดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร ดาวพระอังคารอยู่ตรงนั้นไปทับดาวพระราหูซึ่งเป็นเรือนการงาน ก็ยังมีปัญหาทางด้านการงานเกิดขึ้นอยู่อีกนะครับ อาจารย์มองว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภดาวการงานยังไม่มีความราบรื่นเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นแล้วต้องวางแผนในเรื่องของการงานให้เป็นอย่างดี เพราะงานที่คุณเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงของเดือนนี้อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 27 สถิตอยู่ในราศีมีนเป็นภพเรือนลาภะหรือโชคลาภ หลังวันที่ 27 เมษายนนะครับ ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ในเรื่องของราศีเมษนั้นเป็นเรือนวินาศ ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 27 เมษายน ปี 2567 ในเวลา 6:18 น.ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขหรือประได้ 2 ตำแหน่งปะคือต่ำต้อยด้อยค่าหรือไม่แข็งแรง อาจารย์มองว่าในช่วงของเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่คุณยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ เพราะว่าดวงดาวหลาย ๆ ดวงเดินในตำแหน่งที่ค่อนข้างเสียอยู่ในดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูกัน เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของปัญหา ในเรื่องของการงานการเงินอาจจะหมุนค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรในช่วงของเดือนนี้ และต้องบอกก่อนว่าในช่วงของเดือนเมษายน ดาวพระพุธได้พักองศาด้วย ซึ่งดาวพระพุธก็เป็นภพเรือนการเงินสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหลังจากวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภทีนี้จะดีมากๆหลังจากวันที่ 30 ไปแล้ว ผู้ใหญ่จะให้คุณการงานการเงินความสำเร็จโชคลาภของคุณจะเกิดขึ้นแบบเต็มที่หลังจากวันที่ 30 เมษายนปีนี้นะครับ นี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภช่วงประจำเดือนเมษายนปี 2567 ครับ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เป็นดวงโดยรวมสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภสำหรับใครที่อยากรู้ดวงของตัวเองในจุดเกิดแบบละเอียดนะครับ สามารถติดต่อทักเข้ามาในเพจ Facebook นะครับของเพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับ และคุณจะทราบดวงของคุณอย่างละเอียดครับ ขอบคุณครับ